ลงทุนแพงบ่
บ่หมื่นกว่าบาท
เลี้ยงวัวมาโดนแล้วยังคุณป้า
สิบกว่าปีแล้วแม่อีพ่อ ตะกี้ป้าเฮ็ดจิวเวลรี่อยู่กรุงเทพเป็นลูกจ้างเขา มาที่แรกก็มาเฮ็ดทานเฮ็ดหยังอ้อมือบาดมือโพงเบิด
อา
เออก็เฮ็ดไปสู่ไปเนาะเนี่ยไอ้ของบ่มีหยังแม่นบ่
ครับ
เออบ่มีหยังก็เฮ็ดไปแล้วก็พอได้กินได้อยากไป
อา
เออพอได้เลี้ยงงัวก็ เออก็มีเฮือนมีซานขึ้นมาก็พอได้นอน ตะกี้บ่มีเด้
ครับ
ตะกี้ป้าบ่มีหยังเด้ มาอยู่น้ำพี่น้องมาอยู่น้ำปู่น้ำย่าใหม่ๆก็ โอ้ย กินข้าวในมุ้งมาเถาะกับลุง
อา
อืมมันถูกหลายไต่เทียนกินข้าว
ผมขออนุญาตถาม ไปเฮ็ดงานจิวเวลรี่ตอนนั้นเงินเดือนแพงบ่ตอนนั้น
บ่อีพ่อสี่สาห้าพันเนาะในในตะกี้มันคันเงินมันแพงเนาะ
ครับ
มันบ่คือแต่คือคู่มือนี่แต่คู่มือนี่หมื่นสองหมื่นก็บ่เป็นตาอยู่
อา ครับ ป้าแนะนำตัวหน่อยครับ
จ้านางประมวลศิริจันทร์ บ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่ล่ะ
คุณป้าหยัง
เพิ่นเอิ้นแต่ป้าส่วยเบิดบ้าน
อืม
เออแต่ว่าชื่ออีหลีน่ะชื่อมวน
ครับ
เออ
เลี้ยงวัวมาโดนแล้วยังคุณป้า
สิบกว่าปีแล้วแม่อีพ่อ
สิบกว่าปี แต่ก่อน แต่ก่อนคุณป้าสิมาเลี้ยงวัวนี่เฮ็ดอาชีพหยัง
ตะกี้ป้าเฮ็ดจิวเวลรี่อยู่กรุงเทพเป็นลูกจ้างเขา แล้วบัดนี้ก็
อ๋อ
เลยมาอยู่เฮือน
ครับ
จ้าเลยพากันมาเห็นเฒ่าแล้วก็มาพากันมาอยู่บ้านอยู่ซอง
อ๋อชีวิตผกผันเกิดจากอายุหลายแล้ว
เออ จ้า จ้าอายุหลายแล้วก็เลยมาอยู่บ้าน
ครับ
เออก็เลยมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็เลยมาเลี้ยงงัวนิดๆหน่อยๆปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่ล่ะ
อา ครับ
จ้า
คิดว่าเจ้าของสิได้มาเลี้ยงวัวบ่
บ่บ่คิดจักเทื่อบ่คิดสิมานั่งอันต่อเฟียงจังซี่นั่งใต้แอร์เย็นๆสบายสบายตะกี้
แรกแรก <laughs>
<laughs> ตะกี้อ้วน
ครับ
เอออ้วนขาวใหญ่เดี๋ยวนี้
อา
คือว่านั่นล่ะอายุก็หลายแล้วหกสิบเมื่อวานนั่น
ครับ หกสิบ ปีพอดีบริบูรณ์
หกสิบปีพอดีเลย
ครับ
ตั้งแต่กี้มี มีสามโตอีพอ
ครับ
เออสามโต
งัวให้มาหรือซื้อมาครับตอนนั้น
งัวซื้อมาอีพองัวซื้อมา
ลงทุนแพงบ่
บ่หมื่นกว่าบาทตัวเถิกน้ำตัวหนึ่ง
ตัวเถิกตัวหนึ่งเมียสองตัว
ตัวแม่สอง จ้า
ตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพปุ๊บ เรามาเฮ็ดอาชีพเลี้ยงวัวนี่เลี้ยงยากบ่
ถ้าถามว่าเลี้ยงยากบ่อีพอก็ถูๆไถๆน้ำปลาน้ำดงก็จังซี่ล่ะ
อา
เวลาเวลาเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาก็ขึ้นป่ากับปูสิ
ครับ
เออมันก็ยากอยู่น้ำหนาฝนเนาะคันหน้าแล้งมันก็บ่ยากคือจังซี่ล่ะก็มานั่งเฝ้ากันจังซี่ล่ะ
อืม
มันก็บ่ยากเท่าใดเฮาก็บ่มีภาระหยังเนาะ
ครับ
เออมาที่แรกก็มาเฮ็ดทานเฮ็ดหยังอ้อมือบาดมือโพงเบิด
อา
เออก็เฮ็ดไปสู่ไปเนาะเนี่ยไอ้ของบ่มีหยังแม่นบ่
ครับ
เออบ่มีหยังก็เฮ็ดไปแล้วก็พอได้กินได้อยากไป
อา
เออพอได้เลี้ยงงัวก็ เออก็มีเฮือนมีซานขึ้นมาก็พอได้นอน ตะกี้บ่มีเด้
ครับ
ตะกี้ป้าบ่มีหยังเด้ มาอยู่น้ำพี่น้องมาอยู่น้ำปู่น้ำย่าใหม่ๆก็ โอ้ย กินข้าวในมุ้งมาเถาะกับลุง
อา
อืมมันถูกหลายไต่เทียนกินข้าว
ผมขออนุญาตถาม ไปเฮ็ดงานจิวเวลรี่ตอนนั้นเงินเดือนแพงบ่ตอนนั้น
บ่อีพ่อสี่สาห้าพันเนาะในในตะกี้มันคันเงินมันแพงเนาะ
ครับ
มันบ่คือแต่คือคือมื้อนี่แต่คู่มื้อนี่หมื่นสองหมื่นก็บ่เป็นตาอยู่
อา ครับ
เออ
ประมาณสี่ห้าพันต่อเดือน
แม่นต่อเดือนหักนั่นหักนี่ออกก็บ่เหลือดอกอีพ่อก็พอได้อยู่ได้ก็คิดจะก็คือว่าเจ้าของมันอายุหน่อยตะกี้เนาะสี่สิบกว่าปีเนาะ
ครับ ครับ
สามแปดสามเก้าสี่สิบอยู่บ่จักกี่ปีดอกกรุงเทพก็มาก็ว่ามีอายุหลายแล้วก็เมื่อยเพราะถึงลุงแล้วก็เป็นไอ้รถซนขาหัก
อ๋อ
ก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยได้มาอยู่เลย
ครับ อืม
มีเงินขึ้นมาหมื่นเดียวก็มาขอพี่ขอน้องเพิ่นมาซื้อนั่นซื้อนี่น้ำพอนี่ล่ะเอามาเลี้ยงเออก็ได้
ครับ บัดนี้สิบปีผ่านมานี่มีจักตัวครับบัดนี้
ก็ได้ออกลูกออกหลานขายไปแล้วเจ็ดโตก็ได้เงินหน่อยหลังหนึ่งเออก็ได้เงินหน่อยหลังหนึ่ง
โอ้ ที่ได้มาจากงัวนี่ล่ะ
ขี่ขี่รถเข้าไปเห็นดอกหลังขาว
เงินที่ได้ก็คือมาจากงัวนี่ล่ะ
ๆจ้า
โอ
ละเงินเท่าแก่ให้มาหมื่นหนึ่งอีพอหมื่นเดียวขอหรอ
้ ครับ
ก็เลยว่าเจ้าของนี่สิไปเฮ็ดหยังเงินหมื่นหนึ่งเนาะสองคนผัวเมียเนาะ
ครับ
เอามาอยู่น้ำยาตะกี้เออปะไปอยู่หัวไห้ปลายนาตะกี้บ่เป็นจังซี่เด้
อา
ป้าก็บ่เป็นจังซี่เด้ป้าหก
อา
อืมป้าหกก็คอยมาถากมาถางออกก็คอยมาอยู่ก็คงจังได้อยู่ลำบากจนแทบสิต้มข้าวกินก็ว่าได้เนาะมาอยู่น้ำกันเนาะ
ครับ
มาอยู่น้ำกันใหม่ๆจากกรุงเทพมาน้องนุ่งก็หลายๆก็เลยว่าอาอยู่ได้บ่ตะกี้บ่ได้จังซี่เด้อาบน้ำก็อาบน้ำหนองสาเด้
อืม ครับ
เออบ่มีน้ำประปาไอจอจังซี่บ่มีน้ำบ่อใส่จังซี่แล้วก็บ่มีไฟฟ้าใส่
ครับ
ไต่เทียนแล้วก็กินข้าวแล้วก็ดับเทียนนอน
อืม
ต่างมาอยู่มาอยู่นี่ก็สิสี่สิบกว่าปีแล้วเนาะก็บ่เท่ากับว่ามาอยู่โตผู้เดียวโลดว่าเถาะไป
ครับ
เออมาอยู่น้ำปูน้ำยาก็ออกมาอยู่
อั่น คุณป้าคิดว่าสิกลับไปเฮ็ดงานอีกบ่
บ่บ่ไปแหละอีพ่อคันแม่นขายงัวขายควายก็อยู่จังซี่ล่ะอยู่เฮือนงอๆแงๆเพราะว่ามันอายุแล้วเฮามีอายุแล้วเออ
<laughs> ครับ อืม
เฮามีอายุหลายแล้ว
ครับ
เลี้ยงไปจังซี่ล่ะแต่อีพ่อแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วยังเลี้ยง
อา เราแค่หกสิบเองเนาะ
อืม แม่นหกสิบมื้อวานนี่
<laughs> เราต้อง
สิบหกมกรามื้อวานนี่จ้า
เราต้องสู้เพิ่นเนาะ เราต้องสู้เพิ่นให้ได้ เลี้ยงวัวมานี่เป็นจั่งใดชีวิตดีขึ้นบ่
ดีขึ้นอีพ่อดีขึ้นดีขึ้นอยู่พอได้อยู่ได้กินน้ำมันนั่นล่ะบ่มีก็เอาออกไป
ครับ
เออเฮ็ดจังไดมันเลี้ยงเฮาเฮาเลี้ยงมัน
สิบปีที่ผ่านมานี่ คุณป้าได้หยังจากงัวแหน่
ได้หยังจากงัวตีแต่อีพ่อ
ครับ
ได้เฮือนอยู่ก็สบายใจแล้วเดียวเออสบายใจคือหยัง
อืม หลบแดดหลบฝนเนาะ
คือมีเฮือนอยู่จ้ะหนี้สินก็บ่มีบ่มีลูกเต้าก็สองคนเขาก็ไปอยู่เฮือนลูกเฮือนเมียเขาเบิด
ครับ
จ้ะบ่มีอายุสองเฒ่าตายายเท่านั้น
ครับ
อืม
ถือว่าได้เรือนได้ซานอยู่นี่ก็สบายใจแล้ว
สบายมากมากเลยอีพ่อตะกี้บ่มีหยังน้ำเขาออกมาอยู่ใหม่ๆแป้นสองแผ่นนอนกับพ่อใหญ่โอ้ยไปแต่ละต้นศาสตร์
ครับ
ชีวิตดีขึ้นหลายเดี๋ยวนี้ดีขึ้นหลาย
ก็ถือว่าได้มาจากงัวนี่ล่ะ
จ้า
คิดว่ามื้อหนึ่งสิเลิกเลี้ยงเพิ่นบ่ งัวนี่
บ่บ่นอกจากชีวิตสิหาใหม่พุ่นล่ะเด้อเออ
<laughs>
มื้อใดไข้ใดหนาวก็ต้องมานั่งเฝ้าจังซี่ล่ะ
ครับ
เออมันเฮ็ดจังไดมันบ่มีผู้เลี้ยงแทนเพราะว่าลูกเต้าเขาก็หาอยู่หากินครอบครัวของเขาของมัน
อืม ครับ
จ้าพ่อใหญ่เราก็ไปเฮ็ดเวียกของเราเจ้าของก็มานั่งซี่ล่ะ
อืม
มันก็บ่ถือกับยากเด้ล่ะอ้ายเนาะ
ครับ
บ่ถือกับยากคนทุกข์ก็เฮาก็มีพอนี่ล่ะคือจังซี่ล่ะ
ช่วงนี้ราคางัวถูก งัวถูกนี่มีผลกระทบต่อคุณป้าบ่
ถ้าถามว่ามีผลกระทบบ่ถ้าถามว่ามีผลกระทบอยู่อีพอแต่ว่ามันเฮามันมันพออยู่พอกินน่ะนะมันบ่มันบ่เพราะว่าสิเดือดร้อนเพราะว่าช่วงนี้เฮาก็เฮ็ดนาได้ข้าวอยู่
ครับ อืม
ก็พอได้ซื้อนั่นซื้อนี่อยู่น้ำปูน้ำปลาก็พอได้กินอยู่
ครับ
เออคันบ่มีคักๆแม่จังขายจังซี่นะ
อ๋อ
เออ
คันเราบ่เดือดร้อนเราก็บ่ขาย
บ่อีพอบ่เพราะว่ามีหยังก็กินผักนางหางหญ้าในหัวในสวนเฮาก็เก็บกินได้
ครับ
เออ
บ่ต้องรีบร้อน
บ่
หนี้เราก็บ่เป็น
บ่คืออย่างอี
เราบ่อยากได้หยังเพิ่มกว่านี้แล้ว
บ่
มันก็เลยอยู่ได้
จ้าคืออย่าง เออคืออย่างอีพอขอให้มีเฮือนอยู่
ครับ
นี่ภาวนาอย่างเดียวคือมีเฮือนอยู่บ่ให้เฮ็ดเฮือนแล้วโอ้ยอีพอเอ้ยมือขึ้นไปนอนเฮือนที่แรกน้ำตาแม่ไหลบ่คิดว่าสิมีจังสี่จักเทื่อ
ครับ
ฝนตกมานี่ข้างโพนนี่นอนในสังกะสีเนาะ
ครับ
โอ้ยไหลเปียกมุงเปียกมานเบิด
ส่ำว่าเถียงน้อยว่าซั่นเถาะ
ง้อย
<laughs>
เถียงนาเพิ่นยังดีกว่าเจ้าของว่าถ้าดอกโอ้ยเป็นตะเลอะโทษศาสตร์
อา พอเว้าถึงความลำบากนี่มันคิดฮอดเนาะ
จ้าโอ้ยอีพอเอ้ยอีพอเอ้ยอันต้มข้าวใส่กระเทียมใส่เกลือกิน
ครับ
เออกินแล้วห้วยกินก็กินในมุ้งเนาะอันลมพัดไปพัดมาก็ย่านเทียนมันไหม้มุ้งก็ฟ้าวดับเทียนฟ้าวกินเฮากินนอนหกโมงแลงเด็ดได้หลับโลด
อา เออ
คู่มื้อนี่สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ไปนอนนอนฟังเสียงโทรทัศน์อ้อยอ้อยตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมมีเบิดทุกอย่าง
เออ
นี่ล่ะชีวิตคนแม่บ่คิดว่าสิมีปานนี้จักเที่ยมาจากกรุงเทพก็มาพอปูโหลดปูแล้วก็แนะนำจังซี่จังซั่นอืม
อืม
แล้วก็แนะนำว่าอีหล่าเอ้ยอย่างซั่นซี่แล้วมีแต่ว่าให้กินว่าเถาะมีแต่ให้กินเขาเมื่อในบ้านจังซี่ห่อพริกห่อเกลือให้เอื้อยเราอะนะ
อืม
โอ้ยมาอยู่ใหม่ๆเกลือเพิ่นก็ห่อให้บักพริกแห้งเพิ่นก็ห่อให้เขาน้ำสามปลาต่างที่มาอยู่นี่บ่มีพี่มีน้องน้ำไผว่าเถาะถ้าของคู่มือนี่เอา
ครับ
มีแต่อ้ายน้องโทรมาน้อวิดีโอคอลน้อเดียวนี่
อา
เออเอื้อยเอ้ยอยู่จังไดกินข้าวแลงกับหยังจังซี่จังซั่นเดี๋ยวนี้มันมันบ่คือตะกี้ตะกี้มีแต่จดหมายเด้เธอสิเข้าไปพวกผู้ใหญ่บ้านไอ้กำนันเธอสิเข้าไปอบรมจังซี่จังสิได้มาสิจดหมายนั้นดำเบิดจ้ะ
ฝากถึงคนที่กำลังท้อแท้แหน่
ฝากสิกำลังท้อแท้ติ
ท้อแท้หยังท้อแท้กับ กับชีวิต กับการเลี้ยงงัว กับราคางัวนี่ หลายคนนี่เขาท้อแท้ คุณป้ามีแนวคิดจั่งใด
ถ้าถามว่ามีแนวคิดบ่บางมันก็เว้ายากเนาะอีพอ
ครับ
คนมันหลายคนมันหลายหัวใจบางคนก็มีหนี้มีสินบางคนก็มีหนี้มีนั่น ก็ให้เป็นกำลังใจคู่คน
ครับ
จ้าให้เป็นกำลังใจคู่คนสู้ๆคู่คนขอให้มีแต่แฮงแข็งแรงเท่านั้น
อืม
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างคันบ่มีแฮงมันจังเฮ็ดหยังบ่ได้
ครับ
แม่นคันบ่มีแฮงน่ะเฮ็ดหยังบ่ได้โรคภัยไข้เจ็บคันมาถามหาจังซี่ก็มันเฮ็ดหยังบ่ได้คันมีเงินมันก็ไคแน่ได้คันบ่มีเงินนี่โอ้ยจักรถจักลาจักน้ำมูกน้ำมันมันมันยากแต่ละอย่าง
ครับ ครับ
อืมก็บ่ท้อขอว่าแต่
ขอให้อย่างเดียวสุขภาพแข็งแรงก่อน
จ้าขอว่าแต่สุภาพแข็งแรงนี่เท่าพ่อนี่ยังเจ็ดสิบกว่าแล้วแล้วยังแข้งขาเราบ่ปวด
ครับ
แขวเคอนี่บ่มีปวดพ่อเจ้ากินหยังเจ้าอมหยังอมเกลือแล้ววะเออปวดแขวนี่อมเกลือทันทีบ่ต้องหานั่นหานี่บ่ต้องหาเทพไทยเทพหยังนั่นนี่แล้ววะ <laughs> แล้วว่าอีหลีเด้
<chuckles> อา
เออว่านั่งเลี้ยงงัวสองคนมานั่งกินข้าวมีมื้อนี้ได้บ่ได้กินข้าวนำกัน
อา
จ้ากินไผกินมันมื้อนี้พูนห่อข้าวเอื้อยก็อยู่พูน
ครับ ก็ขอให้สู้ ๆ เนาะ
จ้าสู้ๆอีพ่อ
สู้ ๆสำหรับคนที่ท้อแท้
แม่น
นะครับขายงัวบ่ได้ราคาก็เลี้ยงไปก่อน
สู้ๆสร้างมัน
หาอาชีพอื่นไปก่อน
บ่มีหนี้มีสินเออ
หากินผักกินหญ้าไปก่อนเนาะ
ผักนางหางหญ้าอยู่หัวอยู่สวนเฮาก็เจ็บกินได้จ้า
ครับ มีงัวเปิดขายแบ่งขายบ่
บ่อีพ่อ
ช่วงนี้เลี้ยงก่อน
เออเลี้ยงก่อนมันน้อยเขาลองแค่แรงสิเขาก็ออกปีกายนี่ปีนี้กับปีกายนี่ไล่ๆกัน
ครับ อ๋อ เอาเป้าหมายจัก สามสิบสี่สิบ ตัวก็คือตาเลื่อนบ่
โอ้ยบ่เอาไว้ป้านนั่นเออ
<chuckles> ครับ ครับ ผู้ใดสนใจงัวตัวผู้ก็มีปล่อยเนาะ ตัวนั้นเนาะ ตัวลาย
จ้า
ๆ เนาะ
จ้า
ครับผม มาสอบถามเบิ่งนะครับ
จ้า
บริเวณนี้แหละนะครับ
<laughs>
อ้าว บอกพิกัดนะครับ เผื่อคนสนใจเขาอยากสิมาซื้อมาขาย
อ๋ออยู่บ้านใหม่เฮานี่ล่ะ
ครับผม
อ่าอยู่บ้านใหม่ตำบลน้ำคำอำเภอเมืองเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ไผไผก็เอิ้นยายส่วยเบิดนั่นล่ะเขาฮู้เบิด
ครับผม รู้จักหมดเนาะ
จ้าเขาฮู้เบิดอันยายส่วยเขาฮู้เบิด
ครับผม นี่ต้องขอบ ขอบบุญขอบคุณนะครับที่มาแนะนำมาแชร์ประสบการณ์เนาะมาเล่าเรื่องราวให้พี่น้องชาวงัวได้ฟัง
ค่ะ จ้า แม่น
นะครับ ไผที่กำลังท้อแท้ก็อดทนสู้ก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ
แม่น
พี่ส่วยบอกว่าให้สู้ๆกินผักกินหญ้าไปก่อน
เออ
นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะค่ะอีพ่อให้อยู่ดีมีแฮงเจริญเจริญ